สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรคำนวณสามตัวบนแบบสี่ชุดตรงซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไปชมกัน สำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางวันวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสี่งวดติดนะครับส่วนสูตรเก่าในงวดแล้วที่ผมลงให้ไปเนาะ สูตรเก่าหลุดนะครับเลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่นะครับ สูตรที่ใกล้เคียงที่สุดจะเป็นสูตรอันนี้นะครับสูตรที่ได้ สี่จุดศูนย์ นี้นะครับออกศูนย์ สี่ สี่ครับ สูตรนี้ครับเป็นสูตรเก่าในงวดแล้วที่ลงให้ไปนะครับที่ยังเข้าอยู่จะเป็นสองสูตรนี้นะครับสูตรที่สามหลุดนะครับสูตรที่สามได้เลขสามเป็นสูตรหลักหน่วยเนาะ อ่าซึ่งในงวดแล้วผมก็เน้นไปที่คู่หนึ่ง สามนะครับออกสี่ สี่นะครับหลุดนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูจะเป็นสูตรใหม่ครับเป็นสูตรใหม่เป็นสูตรนิรนามนะครับ อ่าสำหรับให้สนใจสูตรใหม่สูตรนี้มาดูวิธีคิดสูตรนี้ครับอ่าและในคลิปนี้พร้อมกับสูตรนี้เป็นสูตร เก่านะก็จะมาวางให้ชมกันสองสูตรนี้นะครับ สถิติสูตรใหม่สูตรนี้ครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดเที่ยวหกหกสองนะครับในงวดแรกครับ คำนวณได้หกหกสองซึ่งจะมีอยู่ในสี่ชุดครับ งวดที่สองครับเลขของคือหกห้ามาที่ชุดนี้ครับ หกหกห้าเนาะมาที่ชุดนี้นะครับ งวดที่สามครับเลขของคือเก้าหกสองครับก็มาที่ชุดนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่ในสี่ชุดนะครับงวดที่สี่ที่ผ่านมาครับ คำนวณคำนวณได้ศูนย์ สี่ สี่นะครับ อ่านี่คือสถิติเนาะที่สูตรเดินมานะครับสี่งวดติดนะครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้านะครับที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่เรามาดูที่มาที่ไปสำหรับสูตรคำนวณสามตัวตรงสูตรนี้กันครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูนะว่าสูตรนี้เดินมาสี่งวด จริงหรือเปล่าเนาะอ่านี่คือตัวอย่างเนาะที่สูตรเดินมานะครับซึ่งผมจะคำนวณที่ตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับอ่าผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งจะเริ่มในงวดเดียวหนึ่ง เก้า เก้า หก ศูนย์ หกครับจะมาตั้งคำนวณด้วยกันนะครับ สูตรแรกนะเป็นสูตรหลักร้อยครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกหลัก ร้อยบนสิบบนบวกกันสองครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกครับต่อมาสูตรที่สองครับ หลักหมื่นบวกหลักพันครับหลักพันบวกสองครั้งหลักร้อยบวกหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบหก บวกแล้วได้หกกับเจ็ดนี่คือหลักสิบครับ ต่อมานะสูตรที่สามครับ นำหลักหน่วยบนบวกที่สิบหน่วยล่างแล้วก็บวกที่สองคงที่ครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกสิบเก้าบวกสองคงที่ยี่สิบเอ็ดครับฉะนั้นได้หนึ่งกับสอง นำมาจับประกบชุดสามตัวดูครับ เลขที่ออกถ้าจะหกศูนย์หกในงวดนั้นออกหกหกสองครับ ว่าต่อมาครับงวดที่สองนะครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรแรก นำหลักแสนหลักร้อยครับหลักสิบบวกกันสองครั้งหน่วยแรกบวกหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครับหกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองสิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหกนี่คือหลักร้อยที่ได้ครับต่อมาสูตรสองครับหลักหมื่นหลักพันครับบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับศูนย์บวกหกบวกหกเป็นสิบสองบวกสามสิบห้าได้ห้ากับหกนี่คือหลักสิบครับ ต่อมาครับสูตรที่สามนะครับนำหลักหน่วยบวกสิบหน่วยล่างบวกด้วยสองคงที่ครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดสิบสอง สิบสี่บวกได้สี่กับห้าเนาะ นำมาจับประกบชุดสามตัวดูครับ เลขที่ออกในงวดที่สอง ผลที่ออกคือหกห้าครับก็มาที่ชุดนี้ครับ ต่อมาครับจะเป็นงวดที่สามนะครับงวดที่สามงวดนั้นครับเลขที่ออกคือเก้าหกสองนะครับทีนี้เรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งครับหลักแสนหลักร้อยครับหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่เจ็ดบวกสามสิบ เจ็ดบวกหกสิบสามสิบสามบวกสองสิบห้าบวกเก้ายี่สิบสี่ยี่สิบเก้าเนาะบวกแล้วได้เลขเก้าครับสูตรสองครับหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสามบวกสามสิบหกได้หกกับเจ็ดนี่คือหลักสิบครับ ต่อมานะครับสูตรที่สามหลักหน่วยบนบวกสิบหน่วยล่างบวกด้วยสองคงที่ครับห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ดครับฉันได้หนึ่งกับสอง นำมาจับประกบชุดสามตัวดูครับ เลขที่ออกในงวดที่สามงวดนั้นออกเก้าหกสองครับ ก็มาที่เลขชุดนี้นะครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่สี่ครับในงวดที่สี่สูตรนี้คำนวณได้ ศูนย์ สี่ สี่ทำได้ศูนย์ สี่ ห้าทำได้ศูนย์ ห้า สี่ได้ชุดศูนย์ ห้า ห้านะครับเลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่นี่คือสถิติเนาะที่สูตรเดินมานะครับสี่งวดติดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่เราเห็นนะครับ อ่ะทีนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลักร้อยหลักแสนหลักร้อยหลักสิบกันสองครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งบวกห้าคงที่ บวกแล้วได้ศูนย์นี่คือหลักร้อยที่ได้ครับต่อมาสูตรสองครับหลักหมื่นบวกหลักพันครับ หลักร้อยบวกหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ครับแปดบวกสี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่เนาะได้สี่กับห้า สูตรที่สามครับหลักหน่วยบวกสิบหน่วยล่างบวกสองคงที่สองบวกสองเป็นสี่บวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นห้า จับประกบชุดสามตัวดูครับ ซึ่งจะได้แบบนี้ครับเลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่ มาที่ชุดนี้ครับ สถิติสูตรนี้เดินมาสี่งวดติดนะครับวันนี้ก็จะเป็นงวดแรกเนาะที่เราเห็นนะครับซึ่งผมก็จะมาคำนวณไว้ชมกันนะครับ สำหรับที่สนใจสูตรใหม่สูตรนี้มาดูกันครับในงวดนี้จะตรงกับเลขชอบไหมอ่ะมาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรแรกครับเป็นสูตรหลักร้อยครับหลักแสนหลักร้อยหลักสิบบวกกันสองครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครับห้าบวกแปดสิบสามสิบห้าบวกห้า ครับเป็นศูนย์นี่คือหลักร้อยครับ ต่อมาสูตรสองครับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ครับ ห้าบวกสามเป็นแปดได้แปดกับเก้าต่อมาสูตรที่สามครับ สูตรสามหลักหน่วยบวกสิบหน่วยล่างบวกสองคงที่สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสองเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่งกับสอง นี่คือหลักหน่วยครับทีนี้ก็นำมาจับประกบชุดสามตัวด่วนครับ ก็จะได้ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่งจะได้ศูนย์ แปด สองได้ชุดศูนย์ เก้า สองประมาณนี้นะครับนี่คือเลขชุดสามตัวนะสามตัวตรงงวดนี้นะครับ จากสูตรใหม่สูตรนี้นะอ่าสูตรนี้เป็นสูตรนิรนามนะครับงวดที่แล้วนะสูตรนิรนาม นะครับหลุดไปสูตรเดียวเนาะสูตรนี้ที่ให้ไปสี่ชุดนะครับ ก็ติดมาแค่สองสูตรหลักหน่วยหลุดนะครับ อ่า ออกศูนย์ สี่ สี่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมานะวางไว้ชมกันนะครับสูตรนี้นะครับ วิธีคิด อ่าวิธีคิดสูตร นิรนามสูตรนี้ในงวดเดียวนะครับ ออกศูนย์ สี่ สี่ครับ เขาติดมาแค่สองสูตรนี้นะครับ สูตรแรกครับหลักแสนหลักหน่วยครับบวกกันสามครั้ง หน่วยแรกบวกกันสองครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด สิบ สิบเอ็ด เก้า ศูนย์กับหนึ่งนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อมาสูตรสอง เก้า สิบ สิบสองได้สองกับห้านะครับสูตรที่สามสูตรที่หลุดนะครับได้ที่สามงวดที่แล้วหลุดนะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบสองเนาะอันนี้คือของงวดใหม่ครับงวดเก่าหลุดนะครับ นี่คือสูตร สูตรอันนี้นะครับ วันนี้ครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรสองได้สองกับห้าสูตรที่สามได้ที่สอง อ่ะนำไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนสูตรใหม่ในงวดนี้นะครับ สูตรใหม่ในงวดนี้นะเด่นที่สี่ชุดครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ